สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มสิทธิผู้บริโภค สมาชิกมีดังนี้ค่ะ เลขที่สอง เลขที่เจ็ด เลขที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ยี่สิบเก้า และสามสิบหกค่ะ
มีนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งกำลังสังสรรค์กันอยู่ที่ชายหาด แต่จู่ๆ ก็มีเด็กน้อยมาขายถั่ว นักท่องเที่ยวคุยกับเด็กไปเรื่อยๆจนตกลงซื้อ แต่เมื่อนักท่องเที่ยวถามราคา เด็กน้อยก็ไม่ยอมตอบ เธอบ่ายเบี่ยงในการตอบราคาไปเรื่อยๆ
How much?
ไปซื้อเค้ก
Hey.
จากนั้นนักท่องเที่ยวจึงยื่นเงินจำนวนหนึ่งพันบาทให้ให้เพื่อที่จะได้รับเงินทอนจากเธอ
Pay money, money, go, no.
เมื่อตกลงซื้อขายกันเรียบร้อยแล้ว นักท่องเที่ยวกำลังจะพูดทวงเงิน แต่เด็กขายถั่ววิ่งหนีไป
โชคดีที่มีตำรวจเห็นเหตุการณ์ จึงช่วยจับเด็กและสอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด จึงได้รู้และอธิบายให้เด็กน้อยฟังว่ากำลังละเมิดสิทธิของผู้บริโภค สิทธิที่มีอิสระในการหาสินค้าและบริการ สิทธิที่ได้รับความเป็นธรรมในสัญญาโดยที่ไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบ
เด็กขายถั่วขอโทษพร้อมกับสำนึกผิด และได้ถามทางตำรวจว่าสิทธิของผู้บริโภคมีอะไรอีกบ้าง
ตำรวจจึงเริ่มอธิบายให้ฟังต่อว่ามีทั้งหมด ห้า ประการ ส่วนอีก สาม ประการที่เหลือคือ สิทธิที่จะได้รับข่าวสารทั้งคำรวมทั้งคำพรรณนาที่ถูกต้อง สิทธิที่ได้รับความปลอดภัยจากการใช้สินค้าหรือบริการ และสุดท้ายสิทธิที่ได้รับความคุ้มครองเมื่อได้รับความเสียหาย จากนั้นทุกฝ่ายจึงได้คุยไกล่เกลี่ยและคืนเงินให้กับทางนักท่องเที่ยวไปพร้อมกับสัญญากับเด็กน้อยว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว กลุ่มสิทธิของผู้บริโภคขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ